ซื้อใส่ คือแกะคือจังเฮาสิใส่ต่อเติมหยังนี่เอาเจาะไอ้แจ๊ะไปนั่นบ่
หิวคุแล้ว
เออมันบ่ได้ใส่เอาเจาะไอ้แจ๊ะทางเขา
ตีเลย
ตบป้องหูมันเลยลูก
เดี๋ยวพานี่ตกบ้องหูมันนะ
อะไรแมลงวันเหรอ
ลุงซาลี่
แมลงมันขึ้นตอนที่เรา
ลุงซาลี่คุณยาย
ตอนเขาเนี่ยมันขึ้นมาเนาะ
ลุงซาลี่มาแล้วเป็นไงวะ
นอนอยู่บ้านแก้วอ่ะ
คือบอลเบือนเก๋
จ้า
อะไร
มันเจ้าอยู่บ่ระเบือมันมีวันหลายบ่งหั่น เป็นหยังบุ
พระเจ้ากินข้าวแล้วสาดไปข้างหลัง ลงไปไกลอยู่
โอ้กินอิ่มท้องมาจังนั่นมาจังซ่า
แน่นเลยนั่นล่ะพี่แน่นเลยข่อย
ไปเยี่ยมคนที่สาม
กินข้าวแล้วบ่น้ำอีกขวดนึง
ไอ้วุ้นมาไอเดียแล้วไป เยี่ยม ทำไหน
แอบก็ได้แน่นอน
แม่น
ถามก็เป็นผู้ขับไปบอกนั่น
เปลือกก็มีครับ
เผือกนี่จะเป็นเผือกแท้ว่ะ
โยมแม่ซื้อบักตาลนั่นผู้หญิงโยก
ติดแดนทำไม
งานนี่เหรอพี่ คนขายกล้วยไปใส่
ซื้อกันแล้ว
เอาเพิ่นจะโอนให้
ฮะ
เอาเพิ่นจะโอนให้
บ่ เดี๋ยวมันเสียวเสียวเราให้ได้
ไม่แต่ได้คำว่าบอกจากปาก
โอเคได้แล้ว
แม่นความไปบ่รู้ลาวัน
พอดีเป๊ะเป๊ะ
แม่น
เอาน่ะมาโซนนี่ล่ะตาตนบ่ได้ฮอดดอกค่ะมาทางพี่ล่ะมาทางพี่ล่ะคำอยู่นี่เลยให้พาไปเบิ่งวิวทิวทัศน์ให้คำอยู่นี่ไปเลย
พอไปต่อ
ว่ามีฮอดมิมมิมมาแต่ไส
ฮะ นี่รถเด้
แม่น
ตอนเขาจอดเด้
เปิดเปิดไปรถเปิดออกไหม
ตอนเขาจอดดอก
เออเออออกไปแล้วค่อยออกไปแล้วมิมบัดแม่วัน
ตอนเขาจอดกินตำบักหุ่งไหม
อ๋อ เพิ่นอยากมานำให้เพิ่นขึ้นไปซะ
เอาตัวนี้ออกก็ได้ ไม่ไหวหรอก โอ้ยยังไง
ตกลงจะเก็บเงินเอารถป้าไปเอารถป้าไปไหมเนี่ยตกลงจะเก็บตังค์ไหมไปทะเลกับปื้มกับบุ๊กอ่ะ ไปจักมือกูก็เอาซ้ำนั่นแหละ
แล้วเอาใส่ข้าวเหนียวเปียก
พาลูกพาหลานไปเที่ยวไม่ได้พา
เอาไปใส่ข้าวเหนียวเปียกพอดีได้เปลือก
จักหน่อยค่ะเขาเบิ่งเฮา ไปใส่ละบัด อยากซื้อของเขาหลายแต่ว่าคนขายบ่มี <laughs> สั่งเอาไว้ถ่าก็บ่ได้
ใส่แล้วด้วยนี่
บ่สั่งไว้พร้อมก็บ่มีคน
โอ้ยมันหนี
ว่าเพิ่นอยากได้กล้วยนั่นน่ะ
ว่าแต่เขาขึ้นรถเลยเข้าเพิ่นไปถาม
โอ้ ยคนขายไปใส่บัดนี้เรียนแต่กูเรียนเลย
บีบแต่ที่แม่บีบแต่พระเจ้าได้ยินเนี่ย
บีบจนวิ่นแล้ว <laughs> กูเล่นคอนเทนต์เลยคนขายไปใส่คนซื้อสั่งไว้ทาแล้ว
ได้ไหมไหมคะ ยากขนาดนี้ฉัน
พุ่น อยู่ข้างล่างพุ่นอยู่เฮียนข้างล่างพุ่นละ เออเราเนี่ยละอยู่ทาง
มาแล้ว มาแล้ว
คนขายมากไปคนซื้อสั่งไว้ทาแล้วเผือกเผือกเผือก สั่งไว้เลยคนขายบ่อยู่อ่ะ เจยี่มาเอง
เป็นหนีนา
ที่เจ้าก็ฮอดหกสิบเบิดซุคนแล้วเด้นั่นบ่ติ
ป้าด หน้าหกสิบห้าหรอ
เนาะไอ้ตุ่มก็หกสิบแล้วนั่นบ่
โอ้ย
ตุ่มก็ได้กินกันเกษียณปีนี้
หกสิบเบิด
โอ้บาผู้ไรฮะ
และ
หาสิบเจ็ดปีหนึ่งเจ็ดเกี่ยว
ว้าย
เด็กเกี่ยวเลยทอน
เอาสิ เอาเอาเสียเงินแต่ยายตุ่มกับเสียเงินนั่นไอ้ดุล
เอ้า ว่ามันพ่อพี่นกแก้วแม่
เด็กสองผู้ใหญ่หนึ่งที่
พี่นกแก้วเจ๊
รุ่นนกแก้วปีหนึ่ง
เหลือผู้สูงอายุ
เออ
ใหญ่กว่าปีหนึ่งอืมกลางระหว่างเขานั่นแหละ
เออ พอใครใครอีแก้วเนี่ยเงินเกษียณปีนี้เสียณกุมภานี่
หา
แก้วศูนย์เก่าเด้
อะไร
ไอ้เขา
เดี๋ยว
เที่ยวมอหินขาวชัยภูมิค่ะ
ผู้ไทยผู้ไทยสิบเอ็ด
ที่แบบนี้
กำลังไป
ของข่อยสิบสอง
อุทยานแห่งชาติผาหัวนาคตอนนี้แวะซื้อของฝาก
เรียนพร้อมกันตารางสิบเอ็ด
เรียนพอเป็นเกี่ยว
ข้างทางเผือกค่ะ
อันนี้เรียนรู้
ว่าเงิน อีแก้วสิเฮ็ดอีหัวไปลงทะเบียนให้เย่เย่เจ้าสิได้เงินเกษียณแล้วเด้เห็นกุมภานี่มาข่อยไปลงทะเบียนให้อยู่ซั่นตอนนั้นน่าสิว่า
แล้วตอนตอนเพื่อน อันนี้เป็น ไม่ได้เลย
โอ้ข่อยหูแล้วอีน้องเจ้ามาเรียนพร้อมกับเจ้ามันมัน
เนี่ยลิฟต์ มันจะนะ
ปีหนึ่งมันลงไปอยู่กรุงเทพ
ชั้น
พอเรียนนำลงไปเอามันขึ้นมาเรียน
ล่างก็คือชั้นหนึ่ง มีอยู่ชั้น ห้า ตี เป็นลิฟต์ที่
มีทางไหนมีหม่องว่างหลายอยู่ก็เลยบ่เอาลง
บ่เป็นหยัง
มันมองค้าอะไร
ข้างหลังเด้อมาบ้างข้างหลังพี่
พอแล้วแล้ว
เปียกก็เท่าไหร่ละยาย
โลละซาว
โอ้ยให้ลงสืบมาเบิด
ถ้าเรา ถ้าเรา
กล้วย กล้วยมีเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปใส่ของเจ้า
กล้วยวีละสี่สิบกับแปดสิบเจ็ดสิบ
นี่เวลาเวลาไปเที่ยวนี่ตุเจ้าจอดซื้อข้างทาง
ถ้าเรา
ตีตีตี
จังว่าน่ะ
เว อ่า
เถียงจังไดจังว่าเรา
เวลาเดินทางไกลไปเที่ยวให้จอดซื้อข้างทางค่ะ ซื้อตลาดเลยมันแพง
จอดซื้อของทางมันจะ
แมนค่ะ มันบ่เผือกนี่
กล้วยไม่เป็นเรามากล้วย
ตี
กล้วยกล้วยหวีหนึ่ง
จื้อ
เจ้าไปเห็ดเครื่อง
แปดสิบบาทน้ำเหล้าหวีแปดสิบบาท
อืม
อ๋อ
บัดนี้หวีนี่หวีนี่แปดหน่วย
อันนั้นไม่ไง
สี่สิบเราเลยขอเขาแค่ยี่สิบบาท
ชั้นหนึ่ง
เขา
เขาให้ซื้อ
ให้เฮ้ย
ให้ตัวว่างไว้กับสิเน่าซื้อ
เขาไม่ให้มันจอดซื้อสิไหม
แต่บ่มันจอดซื้อจอดหาซื้อ
อ่า
ตุเจ้าน่ะจอดหาซื้อ
เอาเบิดนี่ร้อยหกสิบจะว่าเผาบ่
เอา
เปียกเจ้าไม่ได้เจ็บเปียก
ทั้ง เออทั้งเปลือกทั้งกล้วย
จอดหาซื้อถือคัก
เกิดเบิ่งทั้งทั้ง
ดีใจว่าพอดีตัว
ทั้งเปลือกทั้งกล้วยร้อยหกสิบ
คนขายก็ดีใจคนซื้อก็ดีใจค่ะของถูก ไป ผาหัวหน้าเข้าอุทยานแห่งชาติภูแรนคา
ทั้งว่าทั้งเปลือกทั้ง
เอานี่แล้วแถมมากันนี่ไง
เพิ่นว่าได้เขาข้าวหวาน
แล้วข้ามบานแถม
ทำมาไหนสิเอา
อย่างทางโซเฟอร์กินยา ซอยย่อยเลยมันกินดีไร
เอาไปโล
เราไหลเงินบ่ถือ
เราเราขาย
เราขายให้เขาเราสิเราให้จังสิเราไหลเงินบ่ถือจ่ายให้เราสองร้อยให้เราทอดสี่สิบบาทติว่าหั่น
อืม
เรากำลังไหลเงินเราต้องให้เงินเขาเท่าใดกล้วย กล้วยร้อยยี่สิบเต
ร้อยหนึ่ง
ร้อยนึงเต เราใส่บ่ถึง
ถ้าว่ารถไอ้วีละสิบบาท
อืม กล้วยของเขามาฝากขาย
อืม
เออ
กล้วยร้อยหนึ่ง
เอาเอา
แต่ว่าเปียกของเรา
ผู้ใดสิกินนี่
อยาก
แต่ว่าเปียกของเรา
อยากสามโล
หกสิบบาท
หกสิบบาทระหว่างโลละยี่สิบ
อยู่นี่มันประมาณจัก
ก็ถือแต่
สี่โลพุ่นสามสามสี่โลเด้เพียกนี่
สามโลกว่า
อืมต้องเพราะว่า มันมาเกิดมาหัวละสองถุงละสองหัวสองหัวมันต้อง
แสดงว่าคนแถวนี้เพิ่งเห็นสิ
แล้วว่าเอาใส่เลยเอาใส่เลย วันนี้อันใส่บ่ใส่โอ้ยกินรถสามโลไปเลยมาเนี่ย
โอ้
แล้วก็บอกว่ายังไง เลย
รีบเก็บตังค์ได้ดูไอเดียพาไปทะเล
ก็ขายเบิดไหมเนาะแล้วก็ขายเบิด
ร้านไม่ทักเขาเอาแล้วได้ร้านไม่ทักอ่ะ
ขามไม่จำดีนะ
ไม่หรอก
เนาะ
อิหยัง
ขามแล้วจำนี่
คือบ่
มันลงจากต้นไม้มาท่านได้โดน
คือบ่ถามสื่อเล่าแล้วบ่มีติ
มันเบิดแล้ว
คือขึ้นรถจอดเมื่อนั้นไปกับเที่ยงในบุพาเขาเจ้าจอดอยู่ข้างทางซื้อของไทยบ้าน
ไปถามแล้วนี่ แล้วว่าถามไปจิ้มไหมมาสั่นมา
อยู่ชัยภูมิเขาเจ้าได้ขายเป็นร้อยโลไหม
บ่ เจ้าบ่ถามแล้วว่ามีขายไหม
ไปถามแล้วมันเบิดแล้ว
มันเบิด
เลี้ยว
เอามันมี มันมีซื้อไปกินหรอก
เรายังไม่เลี้ยวหรอก
แต่ว่ารู้สึกว่าบักขามเลยบ่บ่เป็นล่าเนาะ ของพ่อเองก็บ่พอล่าเด้
มันบอกว่าหลาย
เขาเจ้าว่าบ่แม่นล่าได้แย่เขาเจ้าว่าเป็นซาน้ำตาล
ยังไม่เลี้ยว
แม่นบ่คือล่าคือกันเขาไปสอเขาแล้ว
มันถึงหมอก
ขาดไม่
แม่
ซาน้ำ
ล่างล่างล่างหมองมันถึงหมอกมันจะเป็นซ่าต่าง
ซาน้ำตาลเพิ่นว่าเป็นซาน้ำตาลอยู่พอไปสอเพิ่นแล้วว่ามือจอดลงหรอสอคักๆเขาเจ้าว่าบ่แม่นล่าซาน้ำตาลเขาเป็นหนึ่งใส่เลย
พยานมันเป็นหอมเจียวเนี่ย
อืม
เอาแบบนี้นี่มันคืออยู่พี่สี่สิบบาท
บอกนัดไหม
บักนัดตาลหน่อยบักนัดเกี้ยงแรกเกี้ยงกับบัก
บอกนัด
มาตะเบีย
ผู้แรก
ผู้แรกผู้แรก
แต่ว่าเขาที่แม่เขาเจ้าปลูกอยู่แถวนี้เห็นเห็น
น้องน้ำเขาเจ้าหากินน้ำบ้าน
เป็นแองน้ำเนาะ
เป็นแม่น้ำ
กินเขาอิ่มแล้วเออเริ่มอืดแล้วได้แบบนี้เริ่มหนังตาเริ่มย่อนแล้ว
เจ้า เจ้าเจ้าเจ้าย้อนอะไรกับลังว่าจะจะจะแจกกับว่านกแก้วนกขุนทอง
บางว่าสิ้นเสียงนี่คือสีนั่นนะ สิ้นเสียงนี่คือสิแม่นหลับ
ใครหลับไม่ได้จอดไล่สตรอเบอรี่นะได้แต่สตรอเบอรี่นะเมียบัดเนี่ย
มังอยู่เพราะท่านหลับง่ายดอก
อันนี้บักบกแขนอาตาตีอยู่ไม่ถูกแม่
จะเดาไร
บ่แม่นบักขามโอ้
โอ้ ย
ยตัวข่อยคัก
แกมันตาดี
ถามเจ๊
เออมาเออมากระเจี๊ยบแม่นอยู่มากระเจี๊ยบบ่มากระเจี๊ยบอันกระเจี๊ยบนะแม่กระเจี๊ยบต้มนะแม่ เออมากระเจี๊ยบต้ม
เขาตากแห้งแล้ว
เออ
ไล่ ริ
อีกหนึ่งกิโลไร่สตรอเบอรี่
พระเจ้าซื้อมาแต่เทพสถิตแต่ว่าแถวนี้บ่รู้ว่ามันปลูกหลายบ่
เขาเขาปิดไม่ใช่เหรอให้ตอเบอรี่นะ ปนุษ
แม่นมันเสาร์อาทิตย์ปิดคือโรงเรียนนี่
ว้าย ไม่ได้สิได้กินนะนี่
เออสิบ่ได้ สิบ่ได้ขาดโรงเรียนเหมารถป้ามาใหม่สิบัด
เอายาพี่เคยส่งรูปลงไปนี่
บัว
ว้ามันก็มีเขื่อนเมื่อกันข่อยว่าตัดไล่ตรงเมื่อกัน
มีอยู่ข่อยมีอยู่เขื่อนอยู่ต่อข่อยว่าท่านลง
บอกเราเบิ่งคนใดหรอวะ
ข่อยไล่ส่งจนนั่นนั่นแล้วจน
ไปเสีย
เป็น
ยังก่อน
ดอกของลำไยมาไม่ดู
อีกห้าร้อยเมตร
จนแบต
ไปเสียว
ว่าหันร้อย
ข่อยเบิด
ไปเปลี่ยนเมาตากันเมาตาเป็นคนเปลี่ยน
เมตรพอดีค่ะ ว่าหันพันเมตรติ
ขวามือขวามือขวามือ
นี่ดิพ่อหาลอยยังลอยเป็นต้น
แม่นบ่นี่
ว่า
สำนักสงฆ์บ่
ไปอีก ยาต้มตัวเบิดบ่ยากระตือยาหลง
ไม่ได้กระเป๋ากลัวมัน
ไอ้อุ่นใช่ไหมย่า แม่ย่าบอก
ไอ้หมดเห็นมันน่ารักดีเลยเอา
แล้วไม่ใช่
หัวเดี๋ยวเขาถ่ายรูปอยู่นะ
ไปรถเด้อสิหายขึ้นรถ
เสีย
รับเพียงบ่
ดับดับ
บ่บ่มีปัญหา
เจ้าสิไปใต้รูปอยู่อัน
บ่บ่บ่จ้ะแล้วแต่แต่แต่ตู้เจ้าบ่ดับก็ บ่มีปัญหา อยู่เลยอยู่เลย
เก็บเองเลยลูกไป
มึงเบียร์อย่าง กดโอ้ยอะโวคาโด
บ่แม่นนั่นเอาเอาคาโดข่อยกำลังข่อยกระปากข่อยค่าอยู่
อะโวคาโด ลูกลูกอะโวคาโดลูก
เอาอยู่โลคาโดก็มี
นั่น
ผู้บ่ลงส่วนกันลงแตะกอนหมู่บัด
กูกูบ่ลง
กูบ่ลงกูว่าบ่ลง
บัดนี้ผู้ลงผู้ว่าสิลงจิ้มแขวเสื้ออยู่
เก็บเองได้ค่ะพะนะ
แม่น เอามา
บอบอมันแดดมันแดดฮ้อน
เอาไปหาหน่อย
ยังลำพัง
บอบอบ่เก็บบ่เก็บฮ้อนแดด
เพราะเด็กไม่รู้ก็ก็ดึงหูดดึงหูดเลย ให้ดีนอนจากเม็ดเย่
เม็ดเดียวเม็ดเดียว
จะลงมาจากอยู่ท้องรถได้นุ่มประดับเพลิงนั่นลงไป
ดับโหลดดับโหลด
เอา
ลงน้ำกันล่ะ
เดี๋ยวกัน
กูขากูบอกมาเลย
เอาเย่เอาเอาไป
อีหยัง ให้เล็กหน่อยให้เล็กหน่อย
ให้นอนให้นอนเลยจังแห้ง
แม่นบ่
เอานอกไปเลย
เพียนบ่ค่อยไปกินแต่ใช่เล็กหน่อยมันบ่ค่อยบ่ค่อยกินพาราพาราจัง
บ่
จงไปถามไม่มีปัน
แม่นตัว
เออแล้วเศร้าหนาเศร้าหลังเนาะถูกเราตั้งไว้หันแล้ว
ดึงแล้วดันแล้วก็บัดนี้เอาเพราะว่ามันติดอหย่างสักอย่างเลยฟาดไปเลยเพราะมัน
แค่ดีเลย จะค่อยๆบุก
แม่นดึงแล้วดัน
ท่านเป็นท่านดัน